ปาฮาเล่ไปเด้อ
หย่อนเชือกครับ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ลุย
หอมมากอยากให้ทุกคนได้กลิ่น นั่งม้าชม สวนกันค่ะ บรรยากาศตอนเย็นที่สวนของพี่นุชนะคะ วันนี้นิดพาทุกคนมา เยี่ยมชมสวนกล้วยด่างนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตค่ะว่าไปถึงไหนแล้ว ขยับขยายไปยังไงบ้างนะคะ แค่เลี้ยวรถเข้ามานะคะ เราก็จะเห็น ป่ากล้วยที่อุดมสมบูรณ์นะคะ หน้าบ้านแกก็ทำเป็น คอนกรีตเข้าไปถึงข้างในบ้านพักเลยนะคะ สวยมากค่ะทุกคนติดถนนเลยนะคะ ก็เข้ามาก็เป็นสวนกล้วยเลยค่ะ จริงๆนิดมาถึงเมืองไทยได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะคะ แต่ว่ายุ่งมากๆค่ะ ไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปให้ทุกคนรับชมเลยนะคะ ก็มาถึงก็ไปขอทะเบียนบ้านนะคะ ขอน้ำขอไฟ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะ ก็ค่อนข้างจะยุ่งค่ะ เลยไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะคะ ให้ทุกคนรับชมแล้วก็ทักทายกันเลยค่ะ ยังไม่ได้รีวิวบ้านด้วยนะคะ แต่วันนี้มารีวิวสวนพี่นุชกันค่ะนี่เป็นครั้งที่2ที่นิดมานะคะ วันแรกก็ มากินข้าวไปแล้วค่ะ แต่ว่ามาตอนคืนเนาะเลยไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนรับชมนะคะ ดู สวยมากค่ะ อยู่ติดภูเขาติดทุ่งนานะคะ สวยมากเลยเนาะเป็นความฝันที่อยากจะมี สวนแบบนี้ดูกล้วยด่างทุกคน ด่างสวยมากค่ะ นี่ สวยสุดๆเลยหนองน้ำที่แกขุดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีศาลากลางน้ำสวย นี่ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวนี้จะพาเดินชมสวนนะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้ เรามาเราก็นั่งทานอะไรกันตรงนี้นะคะ วันนี้นัดเพื่อนมาหลายคนค่ะ ก็คือ จะมากินชีสย่างกันนะคะ ก็จะเป็น พี่ๆเพื่อนๆที่มีสามีต่างชาติก็นัดกันมากินข้าวบางครั้งนะคะ นี่ แดดร่มลมตกแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศดี มาเร็ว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  ฮะ <laughs> โมจู แล้วก็มี เด็กต้อนรับค่ะ เด็กเอ็นของสวนนี้นะคะ มาเช็ <laughs> คสภาพรถให้ ลูกแมว2ตัวพี่นุชได้มาจากร้านอาหารนะคะ ครัวอยู่ตรงนู้นค่ะ พี่นุชกำลังทำเมนูให้เราใน เย็นวันนี้นะคะ เดินชมสวนค่ะ แต่ละต้นก็จะมีชื่อของเขาโดยเฉพาะนะคะ แต่นิดก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องสายพันธุ์ของกล้วยสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้พี่นุชทำกับข้าวอยู่ค่ะ นิดก็เลยเดินมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนรับชมก่อน ที่พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ ดูมีคลองน้ำข้างๆ มีป่ากล้วย มองไปวิวกล้วยด่าง สวย บางชนิดนะคะ หน่อกล้วยบางชนิดหน่อหนึ่งนี่ก็ 20,000 25,000 เลยนะทุกคนไม่ใช่ถูกๆนะคะ แกก็จะ ปลูกไว้หลายๆสายพันธุ์ค่ะ เพื่อขยายในอนาคตนะคะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมขายค่ะ นิดสอบถามพี่นุชไปแล้วนะคะ แกบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะขายก็คงจะขยายไปเรื่อยๆก่อน วิ่งตาม แมวนี่เหมือนเขารู้นะคะ ว่าใครชอบแมวหรือไม่ชอบแมว เมื่อก่อนที่นิดยังไม่เลี้ยงแมว ไม่เคยมีแมววิ่งมาหาแบบนี้นะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้พอเลี้ยงแมวแล้วนะคะ ไปไหนแมวก็วิ่งหาค่ะ นี่คืออีกพันหนึ่งที่พี่นุชนำเสนอนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ แต่ว่าติดผลแล้วค่ะ ติดลูกแล้ว ลูกใหญ่ด้วย ไก่ทรงแปลกๆฮะ เขาจะอยู่ตามธรรมชาตินะคะ มีกระต่ายด้วยทุกคน มีกระต่าย มีม้าด้วยนะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวจะพาเดินดูม้าด้วย โซนนี้จะเป็นโซนเลี้ยงเป็ดหลังบ้านนะคะ ดูเยอะมากค่ะ ตอนที่เรามานะคะ พี่นุชแกกำลังอนุบาล ไข่เป็ดนะคะ เพื่อจะฟักเป็นตัว ตอนนี้ก็คือมันเยอะแล้วค่ะ น่าจะเป็นพันตัวได้แล้วนะคะ นี่ก็คงจะถ่ายให้ดูประมาณนี้ เพราะว่าไม่อยากจะเข้าไปนะคะ มีรั้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ เป็นเป็ดพันธุ์เป็ดอีเหลียงนะคะ นี่ เยอะมาก แล้วขายทีก็คือขายเป็นชุดเป็นชุดไปเลยนะคะ สะดวกมาก แกก็ทำเป็นรั้วรอบขอบชิดแบ่งโซนเรียบร้อยนะคะ ฝั่งนี้ติดทุ่งค่ะ ไม่ติดบ้านเรือนของใครนะคะ ต้นมอสด่างแกก็มีนะคะ ใช่ไหม เขาเรียกต้นอะไรคะทุกคนเนี่ย นี่จำได้ช่วงที่ ไม้ด่างฮิตๆกันต้นเนี้ยหลายหมื่นนะทุกคนเนี่ย เนี่ยค่ะ สวยมากเลยเนาะ อยู่โซนอนุบาลนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนอนุบาลต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยต้นพุทธรักษา ดู กระต่ายกระต่าย กระต่ายเขาจะอยู่ตามธรรมชาตินะคะ อยู่ในสวนเลยทุกคน มันก็จะวิ่งไปทั่วนะคะ นี่ มันก็จะวิ่งไปหากิน วิ่งเล่นอยู่แถวนี้ ดูกล้วยด่างของแก อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ สวยมาก กำลังอนุบาลนะคะ โซนนี้ก็มีค่ะ โซนนั้นก็มี อู้ แกทำดีค่ะ แล้วก็พุทธรักษาก็ไม่แน่ใจว่าใช่พุทธรักษาหรือเปล่าเนี่ย ใบด่างแล้วก็ดอกแบบนี้นะคะ สวยมาก โซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านค่ะ ก็จะอนุบาลต้นกล้วยเหมือนเดิมนะคะ จะมีต้นทุเรียนด้วยอยู่ขวามือค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ นี่คือทุเรียนนะคะ แกจะเอาไปปลูกอีกสวนหนึ่ง เป็ดค่ะ นี่ พี่เขาเอามาพักไว้ก่อน เพื่อที่จะเอาเข้าไปคอกใหญ่นะ นี่ค่ะ เอามาพักอนุบาลไว้ก่อน ตัวเล็กๆ มีม้าด้วยค่ะทุกคน อันนี้คือหน้าสวนฝั่งนี้ เดี๋ยวคุณน้าจะลองนั่งม้าให้ดู ชื่อว่าฮาเร่ใช่ไหมคะ ฮาเร่ไปแล้ว นี่ขี่ม้าโชว์อันนี้คือม้าของบ้านพี่นุชนะคะทุกคน ปกติแกจะเลี้ยงไว้อีกคอกนึงนะคะ วันนี้เพื่อนเพื่อนฝูงมากินข้าวที่บ้าน แกก็เลยเอาม้ามา ให้เพื่อนฝูงได้ดูกันค่ะ ตอนนี้พี่นุชก็กำลังทำกับข้าวให้เรา กันอยู่นะคะ ก็มีลูกมือมีลูกน้องช่วยหลายคนค่ะ มีคนงานที่มาทำงานที่สวนประจำนะคะ ดูบรรยากาศดีมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวพี่นุชบอกว่าจะให้ลองขี่ม้าดูว่าจะเป็นยังไง <laughs> เนี่ยอุ้ยตัวใหญ่มากตอนที่พี่ส่งวิดีโอไปเหมือนเขาตัวเล็กนะ ทำไมเจอจริงมาเจอตัวจริงนี่ตัวใหญ่มาก ฮาเล่
ขึ้นตรงนี้ขึ้นง่ายครับ
ขอนั่งหน่อยนะ
ให้แฟนผมถ่ายรูป
ขอนั่งหน่อยนะอ๋อ
ให้ถ่าย ตรงนี้ง่ายครับ
พี่นุชมารอ
ต้องใจกล้านะ
มาเลยมาเลยครับมาด้านนี้ครับ
เบอร์ ต้องใจกล้าใช่ไหม
เหมือนเราขี่จักรยานนั่นแหละ
นะ
จับหัวหางเลยจับหัวหาง
จับตรงไหนคะตรงนี้เนาะ
เหยียบ เหยียบมือทางนี้แล้วก็ทำตัวเบา
เราเหยียบตรงนี้เหรอ
ครับครับครับดึงตัวขึ้นไป
เหยียบให้มีจังหวะแล้วก็ทำตัวเบาจับตรงนั้นแหละยึดตรงนั้น
2 3ปึ๊บ
อึ๊บ นั่นเก่งแล้วเก่งละ
แล้วก็เหยียบตรงนี้เนาะ
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยว
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยแล้วยังไง
จับเชือกครับจับเชือก
อ๋อ
จับเชือก
นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะฮาเล่ใจเย็นนะฮาเล่เดี๋ยวเราไปเดินกันนะ
ถ้า จับแบบนี้
แบบนี้เหรอ
ถ้าดึงข้างเดียวอ่ะซ้ายดึงให้ขวาข้างให้เขาหยุดดึงตรงดึงตรง
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งคว่ำมือคว่ำมือครับคว่ำมือ
เอาคว่ำมืออย่างนี้
โอเคเคาะท้อง
ไปฮาเล่ไปเดิน
เขายังไม่เคยนี่เขาครั้งแรกนี่เขาครั้งแรก
หย่อนเชือกครับหย่อนเชือกหย่อนเชือก
ไม่เคยนั่งนะ
ไม่เป็นไร เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
เดี๋ยวซ้ายดึงทางนี้
เราเดินไป
ซ้ายโอเค
รถมารถมานะ
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดดึงหยุดสอง
หยุดดึง ผมอยู่ด้วยตลอดไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องเกรง หย่อนเชือกครับหย่อนเชือกแล้วเคาะท้องมา
ไป ฮาเล่เราไปเดินกัน
ดึงซ้ายมา
เคาะท้องเคาะท้องเคาะท้องโอเค
ดึงซ้ายมาทางนี้นั่นแหละ
ไปเลยค่ะ
ดึงมาทางนี้ก็ได้ไปที่นู่นอ่ะ
เราตามเข้าไป
บินที่นั่นอ่ะ
ไป
อันนี้ถ่ายยาวเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยดีมาก
สายดาวเนี่ย บินไป
เคาะท้องครับเคาะท้องเดินเร็ว้
เย
เออ
มานั่งม้าส่วนพี่นุชนะ ไปเลยฮาเล่เด
ไปไหน
นี่
ิน
จ้าขนาดครั้งแรกนะเก่งนะ
นี่พี่ไม่ได้ขาย
ทำตัวตรง ถูกแล้ว
พี
นั่ง่ตรงๆใช่ไหม
ใช่ทำตัวตรง
ขายได้เลย
อุ้ยดูเขาเชื่องนะพี่นุช
ใช่
น่ารักมาก
สวยเท่นะ
เออ
คาวบอยอาเล่
ถ้าเคาะท้องเขาก็จะเดินไวนิดนึง
จะเดินเร็วก็แค่นี้พอแล้ว
แค่นี้พอใช่ไหม
เดินตรง
แล้วเราเลี้ยวเข้าสวนเหรอ
ไปนู่น ไปนู่นไหม
ไปนู่นฮาเล่แหละ
ไปไหนก็ได้ครับเดิน
นู่นแหละไปนู่น ไปเที่ยวถนนดีนะ
ผมเดินตาม
เดี๋ยวพี่ไป
โอ้ยจะไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้พี่โคตรได้
แล้วเราก็จะเดินตามไป รถมาเราจะหลบยังไง
หลบได้ครับไปฝาไปซ้ายเลย
ไปซ้ายไปซ้ายหาเล่ไปซ้ายนะ
เราเลี้ยวไปซ้าย
ไปซ้าย ไปเลี้ยวซ้าย
เคาะท้องมาโอ้โหตรงนี้สวยมากครับ
สวยมากใช่ไหม
เอาเท้าแตะท้องตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไปเลย แล้วรถเขาก็หลบเราเนาะ
หลบหลบหลบ เขาไม่กลัวรถเขาไม่กลัวรถครับ
ใช่ เก่งมากเลยฮาเล่ไปเดิน ไป
พอเลี้ยวขับขวามาเนี่ยถึง สะพานเลี้ยวซ้าย
ไปสะพาน เลี้ยวซ้ายไปสวนเรานั่นเหรอ
ใช่ค่ะเดินถนนดินเดินถนนดินสบายสบายกาย
โอเค หาเลี้ยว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 ซ้าย อุ้ยมันรู้
เก่งเว้ย
ไปไป เด
ไปฝานิดนึงเอ้ยไปฝานิดนึงโอเค
ิน ขวานิดนึง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ตามสวน
ฮึบ ฮึบ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทรงตัวไม่ได้ดึงให้ช้าลง
ดึงเหมือนเราเบรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับดึงเบามาก่อนแล้วค่อยหนักทีหลัง จนฝ่าเขาจะหยุด
ไป
ตอนนี้จะพานั่งม้าไปดูที่สวยๆไปเลยฮาเล่ไป
สวย เก่งนะเก่งนะ
พี่เดิน
สาวสวิตมาควบม้าเก่งมากเลย
ค่ะ
ข้างหน้าผมครับพี่เดินข้างหน้าผม
ตรงนี้คือพื้นที่ของพี่นุชนะคะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลย ไปค่ะ วิวข้างหน้านี่เห็นภูเขาสวยมากพี่นุช นี่นะคะฝั่งนี้จะเป็นสวนมะม่วงนี่ไม่ต้องถมเลยเนาะ
ไม่ต้องถมมัน
ไม่ต้องถมเลยค่ะ
สูง แล้วเรียบร้อยแล้ว
ใครจะมาอยู่ด้วยกันดูวิวพี่นุชสวยมาก
สวยนะติดภูเขาเลย
ใช่
แล้วถนนตรงนี้ก็เป็นสาธารณะ
ตรงนี้เข้ามามีไฟฟ้าไปด้วยเนาะ
ตรงนี้พี่ต่อไฟมาเรียบร้อยแล้ว
มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้วิวภูเขาวิวทุ่งนา
เป็นโฉนดคุดแดงใช่ไหมพี่นุช
ใช่ถนนคุดแดง
โฉนดคุดแดงนะคะแล้วก็ติดถนนติดคลองชลประทานแล้วก็มีไฟฟ้าด้วยที่สวยมากทุกคนดูวิวข้างหลังหาไม่ได้แล้ว100 ล้านมาก อยู่ด้วยกันชะอำเนาะไม่ไกลเลย
ไม่ไกล
จากกรุงเทพมาแป๊บเดียวแล้วก็ลงหาดก็แป๊บเดียวนะคะไม่ไกล
มาเร็วมาเร็วมาอยู่ด้วยกัน มาทำสวนด้วยกันมาเร็วมีความสุขเนี่ยดูเห็นนะ
ดูบรรยากาศนะคะทุกคนสวนนี้อยู่ที่ชะอำนะคะอยู่ตำบลท่ายางนะคะนิดจำไม่ผิด ออกจากชะอำมาขับรถมาประมาณ5 นาที 10 นาทีนะคะอยู่ตรงบ้านสวนพี่นุชอยู่ตรงข้ามเลยค่ะนี่ บรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้นะคะพี่นุชพาทุกคนมา นั่งม้าชมที่ดินค่ะเป็นม้าที่สวนเลยตำบลนายางใช่ไหมคะอ๋อพื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ตำบลนายางค่ะ ดูวิวสวยมาก เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะติดต่อมาได้
ดื้อจะกินละ
เนี่ยค่ะ สอบถามราคาได้เรามีทั้งหมดกี่ไร่นะพี่นุช
4 ไร่ครึ่ง
สี่ไร่ครึ่งนะคะอยู่ติดถนนเลยค่ะอยู่ติดถนนราดยางนะคะอยู่ตรง หน้าบ้านนี่หน้าสวนนี่มีคลองชลประทานนะคะ พื้นที่ของเรามาถึงตรงนี้ค่ะ ที่ทำนาข้าวสีเขียวนะคะ ข้างบนจะเป็นพื้นที่ที่ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะทำบ้านหรืออะไรก็คือง่ายเลย ส่วนข้างล่างก็จะเป็นที่นาค่ะ ก็คือแปลงนี้ทั้งแปลงนะคะ ที่ทุกคนเห็นเขียวๆนี่นะคะ คือแปลงที่คือรวมกันทั้งหมดนะคะ4 ไร่ครึ่งค่ะ ไฟฟ้าก็มาถึงนี่แล้วนะคะ นี่ สะดวกสบายมากค่ะ หน้าสวนจะเป็นคลองชลประทานนะคะ ที่น้ำไหลตลอดทั้งปีเลยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงเรียบร้อยนะคะโฉนดคุดแดงค่ะ4 ไร่ครึ่ง ใกล้ทะเลใกล้ทุกอย่างค่ะทุกคนสะดวกมากวิวภูเขา ตรงนี้ใช่ไหม หาไม่มีแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปล่อยกันแล้วเพราะที่ดินแถวนี้หายากมากส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติมาซื้อกันเป็นแปลงใหญ่ๆ 4-5 ไร่กันไปแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะทั้งหมดคือแปลงนี้นะคะ ที่มี ต้นมะม่วงแล้วก็ยาวลงไป ถึงกอไผ่ฝั่งนู้นค่ะ แล้วก็ลงไปถึงนู่น ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านที่เขาทำเป็น เหมือนกับว่าที่ท่องเที่ยวนะคะ มีคาเฟ่มีบ้านพักเยอะเลยค่ะ หน้าบ้านก็จะติดถนน ราดยางนะคะ แล้วก็จะมีคลองชลประทานแบบนี้เลย เรากำลังเดินกลับสวนพี่นุชค่ะไม่ไกลนะคะ พี่นุชได้อะไรนะเมื่อกี้
มะม่วงเนี่ยจากสวนเนี่ย
ได้มะม่วงนี่ เราอยู่กันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะมีอะไรแบ่งปันกัน
เอาเมื่อกี้มี มะม่วงเยอะแยะนะที่สวน
ในสวนเนาะได้มะม่วงกลับไปกินเนี่ยค่ะ สวนเขาทำดีมากทุกคน วิวข้างหลังก็เป็นภูเขานะคะ สะอาดสะอาดอยู่กันแบบชุมชนนะคะ อยู่กับแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน แต่ก็ไม่ไกลจากความเจริญเนาะขับรถแป๊บเดียวเข้าชะอำเข้าหัวหินนะคะ มีต้มเป็ดไข่มดแดง
ใช่ไหม อันนั้นคืออะไรคะน้อง
ไข่มดแดงค่ะนี่
มดแดง
เนี่ยนะ
แกเดี๋ยวพอต้มเป็ด
ทำไมมันใหญ่พันนั้นนะน้อง
ต้มเป็ดลาบเป็ดแล้วก็อบเป็ดเนาะเมนูวันนี้
ใหญ่ไข่มดแดงใหญ่
เออ
เมนูเป็ดของพี่นุชนะคะต้อนรับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมสวนในวันนี้อุ้ยน่ากินมากสี หอมมากอยากให้ทุกคนได้กลิ่น คือ พร้อมกินค่ะ
มดแดง
เมนูแซ่บของเราต้มเป็ดใส่ไข่มดแดง
ตัวนี้เป็ดว้ายใส่เยอะแยะ
โอ้ยกินเต็มปากเต็มคำ
สะใจไหม เนาะสะใจ
มันไม่ใช่ฤดูไข่มดแดงนะ แต่ได้กินนี่แบบลาบปากมากดู อันนี้เมนูของ
เขาเอามดไข่มดแดงอะแช่ช่องฟรีซไว้
นี่
มันก็ได้กินตลอดนะคะ
โอ้โห กลิ่นหอมยั่วมาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่น ดึกๆสดร้อนๆกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆโอ้ยสวรรค์ <laughs> นี
ไป
่ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ลุย
น่ากิน อุตส่าห์หิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะพี่นุชเนาะ
พี่เป็นคนที่ชอบชีสมาก
มาถึงเมืองไทยก็ยังมากินชีสย่างกัน
เอาแบบ
ค่ะ
กลับไทยรอบนี้นะคะ
ใช่
ทุกคนนิดมีเวลาแค่ 2 อาทิตย์ แต่ว่าเป็น 2 อาทิตย์ที่ยุ่งมากๆเลยค่ะ เดินเรื่องเอกสารนะคะ ขอน้ำขอไฟหลายๆ อย่างกับบ้านหลังใหม่นะคะ แล้วก็ต้องไปที่ร้อยเอ็ดไปทำเรื่องโอนที่ดินด้วยค่ะ ก็จะไปสมุยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งมากๆค่ะ ตอนนี้บรรยากาศหลังกินข้าวเสร็จนะคะ ก็ม่วนจอยมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นุชมากๆที่ชวนเราไปรับประทานอาหารอร่อยๆที่บ้านนะคะ มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย